ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนสเต็ป Snap ice wall นะครับจะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม
วันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำนะครับ เป็นเว็บ MVP Zone นั่นเองนะฮะ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะฮะ กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เลยนะครับทุกคน หลังจากเข้ามาแล้วก็กดไปตรงที่เติมเงินเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็เลือกเติมด้วยระบบ True Wallet นะฮะ แล้วให้เราทำการโอนเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะฮะ และนำเลขอ้างอิงที่ได้นะฮะ มากรอกแล้วกดยืนยันทำรายการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเติมเครดิตแล้วนะฮะผมจะสุ่มเพชร Free Fire ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะก็จะมีการสุ่มรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ แต่ผมจะเลือกสุ่มเพชร Free Fire กันนะฮะ มาการสุ่มแต่ละครั้งใช้ สิบ เครดิตนั่นเองนะครับปึ๊บ โอ้โห ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง diamond โคตรคุ้มทุกคนไปเดี๋ยวเราก็สุ่มต่อกันอีกนะครับทุกคนเออบอกเลยว่ารอบแรกก็คุ้มแล้วนะฮะมารอบที่สองจะได้อะไร ปึ๊บโอ้โห ไม่ได้อะไรนะทุกคนมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกรอบกันนะฮะมาสุ่มครั้งละสิบเครดิตบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บนะฮะเราได้กำไรมาแล้วเฮ้ยทุกคนเราได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะทุกคนมาเราก็กดดูของรางวัลได้เลยนะครับแล้วให้เรานำเลขที่ได้นะฮะไปเติมในเว็บเติมเพชร Free Fire ตามปกติเลยนะครับนี่ผมก็เติมได้เพชรเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เพชรก็จะเข้าเกมเราแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชร Free Fire ราคาถูกนะฮะก็สามารถมาสุ่มได้ที่เว็บ MVP Zone เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ FAMMOZY กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนสเต็ป Snap ice wall นะครับผมนี่วันนี้เราก็มาอยู่กับชุดสีแดงๆนะครับผมมา โอเคครับเดี๋ยวผมมาสอนสเต็ปการ Snap ice wall นะครับคือมีคนขอผมมานี่แบบเยอะมากๆนะครับผมกล่าวว่าผมจะแบบทำนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลาได้ทำสักทีนะครับผมก็วิธีการ Snap ice wall นะครับผมอย่างแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับคือการฝึกตั้ง ice wall ให้ชินก่อนนะครับผมอันนี้ถ้าเราไม่ฝึกตั้ง ice wall ให้ชินอ่ะเราจะไม่สามารถ snap ice wall ได้นะครับดูนะครับยิงปุ๊บเห็นไหม ice wall จะอยู่ไกลแต่ถ้าเราชินแล้วเห็นปะ ยิงปั๊บปั๊บกดอีกแบบนี้นะครับผม ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูแบบ ไอ ยู เค ก่อนนะครับปุ๊บเห็นปะ ยิง ice wall ปั๊บแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาอยู่กับวิธีแรกในการสอนกันเลยดีกว่านะครับผมวิธีแรกนะครับที่ทุกคนต้องมีนะครับคือการฝึกนั่งตั้ง ice wall ให้ชินนะครับผมปุ่ม ice wall กับปุ่มนั่งอันนี้คืออยู่ที่ทุกคนถนัดนะครับผมจะเอาไว้ตรงไหนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมจะเอาปุ่มไว้แบบนี้นะครับเห็นไหมสังเกตปุ่มผมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือปุ่มที่ผมใช้นะครับผมผมจะวางไว้ตำแหน่งประมาณนี้นะครับผมผมก็เล่นโทรศัพท์ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ดี พี ไอ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมก็สามารถนำไปปรับตามหรือว่าปรับตามตัวเองถนัดได้นะ โอเคครับวิธีการตั้ง ice wall แบบแรกเลยนะครับผมเราก็มาอยู่กับวิธีแรกนะครับ คือเราต้องตั้ง ice wall ให้ช่ำก่อนหรือว่าให้ชินก่อนนะครับผมวิธีการตั้ง ice wall ให้ช่ำหรือให้ชินนะครับอย่างแรกเลยครับคือเราต้องกด ice wall ให้ชินแล้วก็กดปุ่มเดินด้วยครับอันนี้คือผมจะสอนตั้งแบบ R U OK แบบเป๊ะๆเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะทำให้เหมือนในคอมมากที่สุดนะครับคือการกดปุ่มเดินไปด้วยนะครับ ตอนยิงนะครับผมดูนะครับ ปุ่มเดินยิง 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 แบบนี้นะครับผมแต่ว่าข้อเสียกระสุนอาจจะส่ายได้นะครับผมแต่เราต้องฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับ ปุ่มเดินยิง ปุ่มเดินยิง แล้วเราก็เล็งนะครับ เป้าสูงๆยิง ยิงแบบนี้นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมลากเป็นตัว J แบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็มาอยู่กับ step ที่สองนะครับ step ที่สองที่ทุกคนต้องมีนะครับ คือการกดปุ่มเดินยิงแล้วก็กด ice wall นะครับ ดูผมนะครับ ปุ่มเดินยิง ice wall ปุ่มเดินยิง ice wall แบบนี้นะครับผม ปุ่มเดินยิง ice wall แล้วก็ปุ่มเดินยิง ice wall แบบนี้นะครับผม ฝึกแบบนี้ให้ชินก่อนนะครับผมนี่ปั๊บปั๊บแบบนี้นะครับผมฝึกให้ชินก่อนนะครับผมพอเราเริ่มชินแล้วใช่ไหมครับเราก็เพิ่มมาครับคือปุ่มนั่งนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการ snap ที่ผมถนัดก่อนนะครับผมแต่ว่าวิธีนี้คือเราจะได้วิธีนี้คือเราไม่ได้กดปุ่มเดินตลอดนะครับ คือเราจะกดปุ่มวิ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีที่ผมถนัดนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างแรกนะครับให้เราคล้ายๆการนั่งตั้ง ice wall เลยนะครับ คือการยิง ice wall นั่งกดปุ่มเดิน เห็นไหมครับผมแต่ว่าผมจะกดปุ่มเดินเฉียงไปทางขวานะครับ ดูช้าๆนะครับ ยิง ice wall นั่งปุ่มเดิน กดวาง กดวิ่ง แล้วก็เดินนะครับผม นี่ครับเห็นไหมอันนี้ทำแบบเร็วๆนะครับผม เดี๋ยวดูแบบช้าๆอีกรอบนะครับ ยิง ice wall นั่ง ปุ่มเดิน วาง วิ่ง เดินอีกรอบหนึ่งนะครับผม ดูตามนิ้วผมเอานะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมก็ดูนิ้วผมเอานะ เดี๋ยวผมทำช้าๆแบบไม่พูดให้ดูนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือวิธีแบบของผมนะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่กับวิธีการ snap แบบคล้ายในคอมมากที่สุดนะครับผม คือการกดปุ่มเดินตลอดนะครับผม กดปุ่มเดินก่อนนะครับ มาถึงคือกดปุ่มเดินก่อนนะ เดินยิง ice wall นั่ง ปั๊บ เดินต่อ พยายามอย่าปล่อยปุ่มเดินนะครับ ดูสังเกตนิ้วผมนะครับ เห็นไหม คือแบบเหมือนในคอมเป๊ะเลยใช่ไหมทุกคน คือผมแบบกดปุ่มเดินตลอดนะครับ คือผมไม่ปล่อยปุ่มเดินเลยนะครับผม ดูใหม่นะครับผม เดิน ยิง ice wall นั่ง วาง นั่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปั๊บ เห็นไหมทุกคน ปั๊บ คือจะเป็นการนั่งเบิ้ลสองรอบนะครับ แต่เราวางก่อนนะครับผม แรกๆเราอาจจะฝึกแล้วยังไม่ชินนะครับผม แรกๆผมก็ไม่ชินเหมือนกันนะครับผม ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆแหละ จนเริ่มชินแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังไม่ชินร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่าก็เริ่มได้แล้วนะครับผมก็ เห็นไหมเลี้ยจูบ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนของไฮไลท์ท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับ